ลองจินตนาการดูว่าถ้าในแต่ละวันเนี่ยมันมีแต่เรื่องหนักๆเข้ามาทำให้เราเนี่ยรู้สึกหลุดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย นึกภาพไม่ออกเลยว่าสภาพจิตใจของเราจะเป็นแบบไหน เราเรียกเรื่องพวกนี้ว่า emotional trigger หรือว่าเรียกว่าตัวกระตุ้นอารมณ์ที่ทำให้เราเกิดอาการหลุดขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะ นักจิตวิทยาดร.ซูซาน อันเบิร์สกล่าวว่าการรับมือกับ emotional trigger เนี่ยเริ่มต้นจากการเพิ่มระดับความตระหนักรู้ในตนเอง แล้วก็จบลงที่การเลือกลงมือทำอะไรบางอย่างในรูปแบบใหม่ที่สร้างสรรค์กว่าเดิม วันนี้ที่เราอยู่กับเรื่องของ emotional trigger เนี่ยก็ต้องอธิบายกันก่อนว่า emotional trigger มันคืออะไร emotional trigger เนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้นทางด้านอารมณ์ สถานการณ์รอบตัวไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กลิ่นเสียงหรือว่าความคิดบางอย่างพวกนี้กระตุ้นสภาวะทางจิตใจและก็สุขภาพจิตของเราได้ทั้งนั้น Emotional Trigger เนี่ยมักทำให้คุณรู้สึกหรือคิดอะไรบางอย่างได้รุนแรงเกินกว่าความเป็นจริงที่มันเป็น แล้วก็เป็นเหมือนปฏิกิริยาอัตโนมัติอะส่วนใหญ่ก็มันก็จะเริ่มขึ้นมาจากประสบการณ์ความเจ็บปวดความเครียดหรือว่าบาดแผลในอดีต เช่นว่าที่ได้พบบ่อยก็อย่างเช่นเจอพวกเด็กแว้นที่เบิ้ลท่อรถไอเสียให้ดังเนี่ยอาจจะแบบกังวลหนึ่งในอดีต แต่ว่าถ้าลองสังเกตดีๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้ว emotional trigger ของเรามักจะเชื่อมโยงโดยตรงกับความต้องการลึกๆของเด็กในตัวเรา รวมถึงความรู้สึกหรือประสบการณ์ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาหรือว่าทำความเข้าใจกับมันอย่างแท้จริง มาพูดถึงเรื่องนี้ว่าทำไม emotional trigger ถึงสำคัญในเซลล์ SEL เนี่ย ที่เห็นว่าเป็นเซลล์เนี่ยมันคือรากฐานของการเรียนรู้ทางด้านสังคมและอารมณ์ นี่ผมจะใช้ตัวย่อว่า SEL ไปเลยแล้วกันนะฮะ S ตัวแรกคือ social ตัวที่2คือ emotional แล้วก็ตัวที่3คือ learning skill มันส่งผลยังไง ส่งผลต่อวิธีที่เราตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ เราอะไม่รู้ว่าอะไรเป็น trigger ของเรามาก่อน บางทีเราก็อาจจะเผลอตอบสนองแบบอัตโนมัติโดยที่ไม่ได้คิดให้รอบคอบ หรือว่าแสดงออกทางอารมณ์ที่ไม่สอดคล้องกับเหตุการณ์จริงก็ได้ ไอ้เรื่องพวกนี้มีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ของเราด้วย บางทีเนี่ยเราตีความพฤติกรรมของคนอื่นผ่านกรอบความรู้สึกหรือประสบการณ์ในอดีต มันก็อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด ความขัดแย้ง หรือว่าการสื่อสารที่มันไม่ตรงกัน มันยังเปิดเผยให้เห็นพื้นที่ที่เรายังสามารถเติบโตได้ด้วยเช่นกันนะ การ trigger เนี่ยมันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เราได้กลับมาทบทวนตัวเอง เปิดโอกาสให้เราเรียนรู้แล้วก็เสริมสร้างความฉลาดทางอารมณ์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้ ในพอดแคสต์อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของตัวกระตุ้นทางอารมณ์ 10 อย่างที่ทำให้เราหลุด แล้วก็ตอบสนองแบบอัตโนมัติแทนที่จะคิดก่อนตอบ การรู้เท่าทัน emotional trigger เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาความฉลาดทางด้านอารมณ์ แล้วก็เป็นทักษะสำคัญใน SEL เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ที่จะรับรู้และก็เลือกตอบสนองอย่างมีสติมากขึ้น อย่างแรกเลย ข้อแรกเลยนะก็คือการถูกวิจารณ์จุดที่ยังไม่มั่นใจ Personal Criticism แม้บางคำวิจารณ์เนี่ยมีเจตนาดีนะ แต่ว่าไปแตะจุดที่เราไม่ได้มั่นใจเลย ก็อาจทำให้เรารู้สึกเจ็บหรือว่าโกรธจนควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ได้ง่ายๆเลย เรื่องนี้ให้ลองฝึกการแยกแยะระหว่างสาระกับอารมณ์ของคำวิจารณ์ พวกนี้เป็นทักษะที่ทำให้เรารับฟังแล้วก็เติบโตไปได้ มาถึงข้อที่2กันมั่ง ความรู้สึกของการถูกหักหลัง จากเพื่อน จากคนรัก หรือว่าเพื่อนร่วมงาน ความไว้ใจที่ถูกทำลายเนี่ย มันก็จะอาจจะไปกระตุ้นความโกรธ เสียใจ หรือว่ารู้สึกโดนทอดทิ้ง ความผิดหวังพวกนี้ทำให้เราเจ็บจริง ถึงแม้จะทำให้เราเจ็บจริงเนี่ย แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะตั้งขอบเขตความสัมพันธ์ขึ้น ถ้าจะให้ลองยกตัวอย่างของข้อนี้ง่ายๆ ก็อย่างเช่นว่าในที่ทำงานหรือว่าที่โรงเรียนหรือว่าที่อะไรก็แล้วแต่ที่เรามีเพื่อน แล้วเพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนที่เราไว้ใจเลยนะ คือเคยสนิทกันมากเลย วันหนึ่งเขาก็ไปนินทาเราให้คนอื่นฟัง ทำไมไม่พูดกับเราตรงๆ สุดท้ายแล้วเราก็จะมีการตั้งขอบเขตความสัมพันธ์ในการที่ว่าจะคบใครสักคนแล้วพิจารณาในด้านที่ว่าคนนี้ควรจะอยู่ในตรงจุดๆไหน อย่างข้อที่3เนี่ยความกลัวว่าจะถูกปฏิเสธ บางทีเนี่ยเมื่อรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะถูกปฏิเสธเนี่ยหลายคนก็เลือกที่จะปิดใจหรือแสดงพฤติกรรมป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้เจ็บช้ำ ความกลัวเนี้ยมีรากฐานมาจากประสบการณ์ในอดีตที่เคยรู้สึกไม่เป็นที่ยอมรับ การเข้าใจกลไกภายในเนี้ยจะช่วยให้เราเลือกตอบสนองอย่างมีเหตุผลได้มากขึ้น อย่างที่4เลยก็คือเรื่องการรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเราเลย วันที่เราอธิบายความรู้สึกหรือว่าความคิดเห็น แต่ว่าเรารู้สึกว่าอีกฝั่งอ่ะไม่เข้าใจเราเลย สิ่งนี้มันจุดชนวนความหงุดหงิดหรือทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวได้อย่างเร็วมากเลย พูดอะไรไปทุกอย่างก็ตีกลับออกมาหมด เขาก็เหมือนรับฟังแต่ก็ กลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ไตร่ตรองอะไรเลย เรื่องพวกนี้จริงๆมันสำคัญไม่ได้สำคัญตรงคนพูดนะมันสำคัญตรงคนฟังที่ต้องรู้ว่า เวลาที่เขาพูดอ่ะเขาพูดอะไรพูดไปเรื่อยหรือว่าพูดเพราะต้องการระบายหรือว่าพูดเพราะต้องการคำตอบ ถ้าพูดไปเรื่อยเนี่ยเราไม่ใส่ใจมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดเขาพูดเพื่อระบายเนี่ย สิ่งที่เราควรทำคือแค่ฟังอย่างตั้งใจ สื่อสารเนี่ย พวกเนี้ยให้ฝึกสื่อสารอย่างเปิดใจเลยฟังอย่างตั้งใจพวกเนี้ยจะช่วยสร้างสะพานความเข้าใจอย่างแท้จริงขึ้นมา เดินทางกันมาถึงข้อที่5แล้วข้อที่5เนี่ยว่าด้วยการว่าความรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเนี่ยไม่มีตัวตน เคยไหมบางทีที่แบบอยู่ในกลุ่มเพื่อนหรือว่าอยู่ในที่ประชุมเนี่ยรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีตัวตนอ่ะเขาไม่สนใจเราเลยอ่ะ ความรู้สึกเนี้ยมันกระตุ้นความไม่มั่นใจหรือทำให้เรารู้สึกด้อยค่ากว่าคนอื่น การกลับมาเชื่อมั่นในคุณค่าจุดแข็งของตัวเองเนี่ยคือหนทางคืนความมั่นคงภายใน ข้อที่ 6 ข้อเนี้ยน่าจะหลายคนน่าจะเคยเจอ เมื่อคนอื่นละเลยขอบเขตของเรา หรือให้พูดเป็นภาษาที่มันเข้าใจง่ายๆคือเขาล้ำเส้นเราอะ จะเป็นเพื่อนที่มาหาโดยที่ไม่บอกล่วงหน้า คนรู้จักที่ถามคำถามล้ำเส้นมา หรือว่าใครบางคนไม่เคารพเวลาส่วนตัวของเรา สิ่งพวกเนี้ยกระตุ้นอารมณ์ไม่พอใจหรือรู้สึกไม่ปลอดภัยได้ คือ เคยไหมที่ว่าสมัยเด็กๆอะเรานั่งอ่านหนังสืออยู่อะเราอยากต้องการสมาธิหรือว่าทำอะไรสักอย่าง สักพักก็มีพ่อเปิดประตูเข้ามาแล้วก็สั่งให้ทำอะไรสักอย่าง สมาธิเราก็หลุด แล้วก็ตามมาด้วยความหงุดหงิดคือขอทำมันเสร็จก่อนได้ไหมไม่ต้องรวมถึงเล่นเกม ไม่ว่าจะอ่านหนังสือหรืออะไรถ้าเกิดมีใครมาขัดจังหวะเรื่องพวกนี้ก็เกิดขึ้นได้ พวกเนี้ยให้ลองฝึกการสื่อสารอย่างชัดเจนว่าตรงเนี้ยตอนเนี้ยมันคือขอบเขตของเราอย่าเพิ่งเข้ามา พวกเนี้ยลดความรู้สึกได้ลดความรู้สึกที่ว่ามีคนอื่นเข้ามาล้ำเส้นเราอยู่เรื่อยๆได้ ข้อที่7เนี่ย พูดถึงเรื่องความคิดเห็นของเราที่ถูกมองข้าม บางครั้งเราตั้งใจพูดอะไรบางอย่างนะแต่ว่าถูกเพิกเฉยหรือว่าไม่ได้รับการตอบสนองอะไรเลยพวกเนี้ยมันจะกระตุ้นความรู้สึกว่าเออฉันดูแล้วฉันไม่มีค่าตรงนี้เลยอะ บางทีก็รู้สึกว่าถูกลดทอนความสำคัญง่ายๆเลย ลองพูดกับตัวเองว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยและก็รู้สึกอะมันมีความหมายนะ พวกนี้เป็นการปกป้องคุณค่าในตนเองอย่างอ่อนโยน เดินทางกันมาถึงข้อที่7แล้วเราพูดถึงการถูกเงียบใส่โดยไม่มีคำอธิบายกันบ้างเคยเป็นไหมที่มีใครสักคนเนี่ยหายไปจากชีวิตเราเลยไม่บอกไม่กล่าว ทิ้งเราไว้ความสงสัยว่าเออเราทำอะไรผิดหรือเปล่า จริงๆในที่ทำงานเราบางทีก็อาจมีบางทีเขาก็เงียบใส่เราเสียเฉยๆโดยที่ ไม่บอกไม่กล่าวเลยว่าเออเราทำอะไรผิดวะ ซึ่งพวกเนี้ยมันกระตุ้นความไม่มั่นใจมันบางครั้งมันทำให้เราจมอยู่กับความคิดวนซ้ำๆได้ เวลาเจอสถานการณ์เงี้ยลองฝึกการยอมรับว่าจริงๆแล้วการหายไปของเขาอะมันไม่ได้สะท้อนคุณค่าอะไรของเราเลยคือเขาหายไปเราก็ยังอยู่ตรงนี้ยังเป็นเราเหมือนเดิมพวกเนี้ยความคิดอย่างเงี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยาได้นะ มาถึงข้อที่9กันแล้วข้อที่9เนี่ยว่าด้วยเรื่องของการพูดประชดประชันหรือถากถางซึ่งตรงข้ามกับข้อ8เลยเห็นไหมข้อ8เงียบใส่ข้อ9นี่เอาใหญ่เลย การพูดจาเสียดสีหรือแสดงออกด้วยการเมินเฉยเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสับสนและก็ค่อนข้างที่จะไม่สบายใจความกำกวมของพฤติกรรมแบบนี้สามารถกระตุ้นอารมณ์โกรธหรือว่าเสียศรัทธากันได้ แล้วพวกนี้เราตั้งขอบเขตในการสื่อสารและก็เลือกไม่เล่นตามเกมอารมณ์ดู มันจะ ดูแลใจคือเราเลือกดูแลใจเราเองก่อนจะดีกว่า เขาจะยังไงก็ช่างเขาทำเป็นไม่ได้ยินก็ได้เรื่องพวกนี้ ถึงมันจะไปเหมือนกับข้อ8ก็เหอะที่เราจะไปโกสใส่เขา แต่บางครั้งเนี่ยเราต้องทำเพื่อรักษาหัวใจตัวเองเช่นกันนะ ข้อ10พูดถึงเรื่องการถูกตัดสินหรือวิจารณ์อย่างไม่ยุติธรรม คนเราอ่ะถูกวิจารณ์เกี่ยวกับรูปลักษณ์ความเชื่อวิถีชีวิต เรื่องพวกนี้กระตุ้นความรู้สึกอับอายหรือโกรธได้อย่างรุนแรง โดยเฉพาะพวกที่หากเคยถูกตัดสินบ่อยครั้งในอดีต ถ้าเรียนรู้ที่จะยืนหยัดในคุณค่าของตนเองและก็เลือกรับฟังเสียงที่สร้างสรรค์ก็จะช่วยให้เรารักษาความสงบภายในจิตใจได้อย่างมั่นคง มาถึงคำถาม เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งไหนคือ emotional trigger ของเรา หลายครั้งเนี่ยเราเผชิญกับอารมณ์รุนแรงโดยที่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้อีกแล้ว หรือว่าทำไมเราถึงตอบสนองแรงเกินไปกับเรื่องเล็กๆน้อยๆมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราโดน trigger โดยที่ไม่รู้ตัว เรื่องพวกนี้ดร.อัลเบิร์ตแนะนำว่าให้ลองถอยหลัง1ก้าวแล้วก็ตั้งใจสังเกตความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้น กับความรู้สึกทางกายหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นตามมา บางทีบางครั้งเราโดน trigger เนี่ย เราอยากหนีมันเลยหันไปเล่นมือถือหันไปกินเหล้าหรือว่าแสดงอารมณ์รุนแรงแบบโกรธเกรี้ยวจริงๆแล้วเราก็ควรเปิดใจต้อนรับมัน รับความรู้สึกเหล่านั้นแล้วก็ถามตัวเองด้วยคำถามที่สำคัญ ค้นให้เจอว่า trigger เนี้ยกำลังบอกอะไรกับเรา ฟังกันมาถึงตรงเนี้ย เราก็คงพอเข้าใจแล้วว่า ไอ้การจัดการกับ emotional trigger ของตัวเองเนี่ยชัดเจนขึ้นเนี่ย มันควรจะต้องทำยังไงอย่างเช่น เราอาจจะเรียกชื่ออารมณ์ความรู้สึกของตนเองเพื่อว่าให้ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น หรือสังเกตว่า trigger ที่มันเกิดขึ้นมาเงี้ยมันส่งผลต่อร่างกายคุณอย่างไร เคยมีเพื่อนคนหนึ่งตอนสมัยมัธยม เวลาเขาโกรธเนี่ย เขาจะโกรธแบบเหมือน The Hulk อะ แต่เขาไม่เป็นสีเขียวนะเขาแบบหน้าเขาจะแดงแล้วเขาจะแผดร้องว้า แบบทำอะไรไม่ได้เลยเขาก็แผดร้องไปเรื่อยโดนแกล้งแล้วเพื่อนก็จะชอบไปแกล้งพวกเนี้ย ทีเนี้ยแหละสิ่งที่เราเห็นนะเราเห็นอะไรเราก็เห็นว่าการเชื่อมโยงอารมณ์กับความรู้สึกทางกายอะมันทำให้เราเข้าใจได้ว่าการ trigger ออกมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องในใจ มันไม่ใช่ trigger แค่ในใจเฉยๆมันส่งผลกับร่างกายด้วย แล้วถ้าเกิดแล้วยังไงก็ลองถามตัวเองดูว่าความรู้สึกเนี้ยมันคุ้นไหม ลองถามดูว่ามันคุ้นไหม ถ้าคุ้นๆเนี่ยลองเชื่อมโยงดูว่ามันเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อไหร่ลองคิดดูว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตอนที่เราโดน trigger เนี้ยมัน คือในอดีตเราเคยโดนอะไรมาก่อนมันสะท้อนอะไรจากอดีตของเรา เราจะเข้าใจมากขึ้นว่าสิ่งเล็กๆในปัจจุบันน่ะอันไหนที่มันกระทบกระเทือนกับจิตใจเรามาก พอจับจุดพวกนี้ได้อะจะเริ่มต้นกระบวนการรักษาได้ แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งมันคือการที่ว่าเราเปรียบเทียบความรู้สึกในปัจจุบันกับประสบการณ์ในอดีต การโดน trigger อะ บางครั้งระบบประสาทของเราจะตอบสนองเหมือนกับว่าสิ่งเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นมาในอดีตแล้วแล้วมันก็กำลังจะเกิดซ้ำอีกครั้ง สิ่งที่ต้องทำคือเราลองดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ลองนึกดูซิว่า ตอนนี้ทำอะไรอยู่ มันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอดีต การดึงตัวเองกลับมาอยู่กับลมหายใจ เขียนไดอารี่ หรือว่าทำยังไงก็ได้ให้เราจับเรื่องพวกนี้ทันว่าตอนนี้ก็เราโดน trigger มันจะเปลี่ยนวิธีตอบสนองทั้งหมดได้ นั่นน่ะคือเขาเรียกว่าการมีสติรู้ตัว อีกเรื่องนึงเนี่ยเราใช้การพูดกับตัวเองเพื่อเปลี่ยนมุมมอง เราลองเปลี่ยนมุมมองด้วยการพูดกับตัวเองแบบอย่างอ่อนโยน เช่นว่าคำพวกเนี้ยคำที่เขาติมาเนี่ยมันไม่ได้จะให้การโจมตีนะ มันคือการพูดเพื่อที่ทำให้เราพัฒนาขึ้น บางครั้งการคิดอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คุณเนี่ยออกจากวงจรที่ว่า วงจรการโดน trigger อัตโนมัติอะที่จะทำอะไรออกมาแย่ๆ และก็เข้ามาอยู่ในโหมดของการเรียนรู้ได้แทน จบแล้ว พูดถึงบทสรุปส่งท้ายเรื่องนี้กันมั่ง Emotional Trigger เนี่ย เราอย่าไปคิดว่ามันเป็นศัตรูนะ มันคือกระจกสะท้อนใจ การเรียนรู้ที่จะเท่าทัน Emotional Trigger ไม่ใช่การกำจัดอารมณ์หรือความรู้สึกด้านลบ แต่คือกระบวนการกลับมาเข้าใจตัวเอง ว่ากำลังตอบสนองต่ออดีต หรือว่าอยู่กับปัจจุบัน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันกำลังเกิดขึ้น เข้าใจและจัดการ Trigger คือสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราตอบสนองต่อโลกด้วยความตั้งใจไม่ใช่ด้วยแรงผลักของอดีต สร้างความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยและแท้จริงขึ้นมา และสำคัญสุดคือการอยู่กับตัวเองอย่างมีเมตตา ในทุกครั้งที่เราจับได้ว่า จังหวะนี้แหละกำลังโดน trigger อยู่ ก็ขอให้รู้ว่านั่นน่ะไม่ใช่จุดอ่อนของคุณหรอก แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเติบโตที่แท้จริงครับ จบบทสรุปแล้วผมอยากจะลองแนะนำหนังเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ หลายๆคนอาจจะเคยดูแล้ว เรื่องนั้นชื่อว่า Inside Out เป็นแอนิเมชันของทางค่าย Pixar จั่วหัวไว้ว่า หนังเรื่องนี้ อยากใช้คำว่าเราต่างเติบโตเพราะความเศร้า Inside Out เนี่ยเป็นหนังที่ว่าด้วยระบบของสมอง ซึ่งก็คือเรื่องของอารมณ์พวกนี้แหละ อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของการ trigger แต่ก็ เป็นหนังที่ทำให้เราเข้าใจถึงอารมณ์หลายๆแบบที่มันเกิดขึ้นมา โดยเฉพาะเรื่องของความเศร้า ไม่มีใครสุขไปได้ตลอด ไม่มีชีวิตไหนเติบโตได้โดยปราศจากความเศร้า ความเศร้ามันก็คือส่วนหนึ่งของการเติบโต ส่วนหนึ่งของความทรงจำ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เศร้าก็ขอให้จำไว้ว่าเมื่อนั้นเรากำลังเติบโต ขอบคุณที่รับฟังกันมาถึงตรงจุดนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ